สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพบกับ
ั บ
TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะจะมารีวิว Squishy Collection
สกุชชี่คอลเลคชัน ที่แม่ติ๊กกับป๋าใหม่นะครับ
เคยรีวิวกันแล้ว
มี อ่าเคยรีวิวแล้วก็มีอยู่ในตอนนี้นะครับเห็นน้องๆหนูๆถามแม่ติ๊กกันมาว่าอยากให้แม่ติ๊กอ่ารีวิวสกุชชี่คอลเลคชัน
ค่ะ รีวิว วันนี้
วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับเป็นเป็นชุดของ
จัดให้แล้ว
Sanrio นะครับ
ค่ะ แต่สังเกตเห็นว่าจะมีแต่คิตตี้นะคะ เพราะว่าแม่ชอบคิตตี้ เริ่มดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยแม่ติ๊กชอบตัวไหนมากที่สุดของของที่แม่ติ๊กสะสมอยู่
ก็ ก็ชอบทุกตัวนะ แต่เอาใกล้มือก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นสกุชชี่ในห่วงยางนะคะนี่
เป็นคิตตี้ในห่วงยางนะครับตัวนี้
ค่ะ น่ารักมากๆเลยในห่วง
อ่าตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นอ่า Honey Toast นี่นะคะ นี่ Honey Toast
อันนี้โทสสังเกตจะมีแต่คิตตี้นะ
มี แล้วก็มีลูกพีชนะคะ
คิตตี้ในชุดลูกพีช
ใช่นี่
อ่านี่นะครับ
นะคะ แล้วก็มี
อ่ะ เอาด้านหน้าป่าบ้างไหม
เอาตัวนี้ก่อนนี่อันนี้ก็คิตตี้
อ่าตัวนี้เป็นเคปใช่ไหม
เป็นเคปค่ะเคปคิตตี้นี่นะคะ
อ่าเคปคิตตี้
น่ารักมากๆเลย
ของป๋าด้านหน้าป๋ามั่งนะครับเป็นปังอันนี้เรียกปังแผ่นเหมือนเหมือนทานเนยนะปังแผ่น
ปังแผ่น ปอมปอมบุลิน
ปอมปอมปูลินนี่นะครับเป็นปังแผ่น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปอมปอมอีกคอลเลกชันหนึ่งก็จะเป็น
นี่ แพนเค้ก
แพนเค้ก
ใช่ป่ะตัวนี้แพนเค้กไหม
ใช่แพน
ใช่ใช่อันนี้น่าเป็นแพนเค้กปอมปอมปูลินนะครับ
ใช่ ใช่แม่ติ๊กก็รีวิวไปแล้วครบทั้งสามสีเลยนะคะ
อ่า
มีปอมปอมอีกไหม
มีปอมปอมเหมือนกันแต่เป็นโดนัท
โดนัทนะคะนี่แม่ติ๊กก็รีวิวไปแล้ว
นี่ทั้งสามสีเหมือนกัน นี่นะครับ
อ่ะ มาดู
อ่าด้านหน้าป๋าตัว
ปอมปอมอีกตัวหนึ่งสิ
ตัวนี้ป๋าจะชอบมากเลย
<laughs>
นี่เป็นเจ้าปอมปอมนะครับอุ้มลูกหมานี่นะครับตัวนี้ป๋าชอบมากนะครับ
นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปอมปอมเหมือนกันนี่นะคะ
เป็นเป็นพุดดิ้งป่ะ
พุดดิ้งค่ะปอม
อ่าเป็นพุดดิ้งปอมปอม
ใช่ อันนี้ถุงจะเก่ามากเลย เป็น เป็น อ่า คลิปเกือบแรกๆเนาะ
ใช่เป็นแรกๆเลยที่ที่เริ่มมีตัวปอมปอมปูลินนะครับ
ใช่ มันน่ารักมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า สกุชชี่ที่เป็นคิตตี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่ในชุดเสือ
อ่า ชุดลายเสือ
ลายเสือสีชมพู
อ่ะ
ถุงก็จะเก่าๆนิดนึง เพราะว่านี่ก็คลิปแรกๆแรกๆ
มาแรกๆเลยแรกๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอะไรอีก ก็จะมีแคคเกอร์
อ่า แคคเกอร์อ่าไหนแม่ติ๊กลองหักดูสิ
แคคเกอร์ นี่แคคเกอร์
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไม่เอาจากถุงเนาะ
แคคเกอร์
มันจะไม่ได้ดังนี่ นี่นะคะ แคคเกอร์ รีวิวไปแล้ว นี่
นี่แครกเกอร์หักได้นะครับ
แก๊กแก๊ก นี่ค่ะ
ตัวต่อมา
ก็ คิตตี้
เอาคิตตี้ก่อนใช่ไหมอ่ะเอาเป็น
คิตตี้
shortcake
นี่ค่ะ
นี่ครับเป็นเค้กนี่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้เหมือนกันก็เป็นอ่าอันนี้ลูกพีชไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะตัวไหน ไม่ใช่เชอร์รี่
เชอร์รี่เชอร์รี่
มั่วอีกแล้วแม่ติ๊กเนี่ยเป็นเป็นคิตตี้ในชุดเชอร์รี่นะครับ
นี่นะคะ มีสองตัวสองหน้า
อ่ะเชอร์รี่เสร็จแล้วก็ต้องเป็นแอปเปิล
แอปเปิล
เป็นคิตตี้ในชุดแอปเปิล
แอปเปิลเสร็จแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่
ส้มต่างหากลูกส้มต่างหากที่น้องๆบอกว่าเป็นส้ม
อ้าวแม่ติ๊กมั่วอีกแล้วนี่
สตรอเบอรี่จะเป็นสีแดงเข้มกว่านี้ตัวนี้สีจะเป็นส้มนะครับ
อ๋อ สรุปเป็นส้ม
เป็นส้มใช่แล้ว
แม่แม่มั่วอีกแล้ว
แม่มั่วอีกแล้วตัวนี้นะตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับเป็นบิสกิตป่ะ
มิสกิตค่ะ
อ่าใช่บิสกิตคิตตี้ที่สอดไส้ครีมนะครับเป็นสีส้ม
ค่ะตัวนี้เพิ่งได้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า
อ่าได้มาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้มารีวิวนะครับเดี๋ยวจะ
พอแม่ติ๊กลืม
<laughs> เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ
ลืม ค่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูโอเคเยอะแยะมากมายเลย
ยังไม่หมด
อ้าวเจ้าไข่ขี้เกียจนี่นะใช่ใช่
เจ้าไข่ขี้เกียจไข่ขี้เกียจนอนฟินนี่ตัวนี้
นี่
นี่ไข่ขี้เกียจนี่นะครับ
ก็ไข่ขี้เกียจบนข้าวข้าวผัด
นอนบนข้าวนี่นะครับ
นี่ แล้วก็
เราสองคนเนี่ยจะชอบไข่ขี้เกียจเป็นพิเศษนะครับ
ไข่ขี้เกียจทำปากจู
ปากจุบุป่ะตัวนี้
จากจุบุจุบุ
เอาตัวนี้ทำปากจุบุ
<laughs> นี่ก็รีวิวไปแล้วนะคะก็จะอยู่ในคลิปหลังๆ
ใช่จะอยู่ในช่วงอ่า
ที่เราสะสม
ที่เราเริ่มสะสมแล้วเจ้าไข่ขี้เกียจในบรรดาสกุชชี่ซานริโอทั้งหมดนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ป๋ากับแม่ติ๊กก็ไม่รู้ว่าตัวไหนคือ rare item หรือว่าเป็น
อะไรใช่
rare squishy นะครับถ้าน้องๆคนไหนรู้นะครับว่าตัวไหนเป็น rare ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกป๋ากับแม่ติ๊กได้ที่ใต้คลิปนะครับ
แม่ติ๊กจะได้รู้ว่าอันนี้คือ rare item นะแม่ติ๊กจะเก็บไว้หวง <laughs> ไม่ให้เล่น
หรือว่าไม่มี
ไม่มี
ก็บอกกันนะครับว่าเออที่เราสะสมอยู่ไม่มี
ใช่
rare item นะครับแต่จะเป็น อา ของ iBoom หรือของตัวไหนที่เป็น rare item ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ
คอมเมนต์มาบอกใช่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ติ๊กกับป๋าใหม่นะคะก็ได้รีวิวสกุชชี่ที่เป็นอ่าเรียกว่าอะไรนะป๋า
ชุดของ Sanrio นะครับเป็นเป็นอ่าสกุชชี่ของ
ทั้งหมด
Sanrio ทั้งหมดนะครับ
ใช่
ที่เราสะสม
ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่
ค่ะแล้วคลิปหน้านะคะแม่ติ๊กจะเอาของ
ครับ
iBoom มาให้ดู
อ่าของ iBoom ที่เรามีอยู่นะครับมา
ให้ดู
ให้ดูกันนะครับว่าอ่าป๋ากับแม่ติ๊กเนี่ยมีสกุชชี่
มีอะไรกันเลย
iBoom ทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วมีอะไรบ้างนะครับคอยติดตาม่กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่
ใช
Facebook YouTube ตินติน Channel นะครับ
Facebook YouTube ตีนตีน Channel นะคะใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย